โอ้ย ตรงนี้เห็ดเน่าถิ่มหลายเลยค่ะพี่น้อง ต้อก็สิเก็บขึ้นมาเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ เบิ่งแหน่ น่าสนใจอยู่เด้อ เก็บเห็ดมันปูเนี่ย มันอยู่ใต้หญ้า พี่ค่ะ อย่างนี้เราต้องไปดูทุกจุดของเห็ดมันปู ตอนแรกต้อว่าสิบ่เข้ามาเด้ค่ะเนี่ย ว่าสิบ่เข้ามาในนี่ ว่าสิเก็บเห็ดทัดอยู่ข้างนอกเลย แล้วก็เอาเห็ดมันปูหมู่อยู่ข้างนอก ว่าสิบ่เข้ามาในจุดนี้ เอาเห็ดไปไว้รถแล้วดีค่ะ รอบหนึ่งเอาไปได้เห็ดทัด กะต่ากว่าๆ เนาะค่ะ เลยไปไว้รถ ก็เลยว่าสิเปลี่ยนป่าพะนะ ว่าสิเปลี่ยนไปหาเก็บเห็ดทัดริมถนนป่าอื่น จั่งใดจั่งตัดสินใจเข้ามานี่อีก เพิ่นดึงบันดาลใจให้เข้ามาเนาะค่ะพี่น้อง ให้มาได้เห็ดราคาดี บ่ต้องแบกหนักออกจากป่าก็ได้เงินแล้วดีค่ะเนี่ย ป่าเนี่ย อันเห็ดเนี่ยค่ะ เห็ดมันปูเนี่ย ได้ตังค์แล้ว คุณค่ะ ดกเอาแป๊บเดียว ยังเหลือเต็มดีค่ะพี่น้อง พุ้น เต็มอยู่จ้ะ พี่ เต็มไปเบิด มันอยู่ใต้หญ้าเด้อ ต้อพาดึงออกไปแล้วก็ไปคอยเลือกเอาเนาะค่ะ ว่าอันใดเอาได้บ่เอาได้ เราก็ไปเลือกอีกทีหนึ่ง อันใดเอาได้ก็จั่งเอาเนาะค่ะ เก็บโยนลงไปก่อน จ้ะ หลายอยู่เด้พี่น้อง กุ้มบักใหญ่หนึ่ง สิพานั่งตัดขาเนาะค่ะ บัดเนี้ย นั่งตัดขาเลือกดูว่าอันใดเอาได้แน่ ส่วนมากก็สิเอาได้เบิดแหล้วนะพี่น้อง เพราะว่ามันจับนี่ คันมันแข็งๆ ก็เอาได้ค่ะ คันมันเอาบ่ได้มันสิเป็นเละๆ มือค่ะพี่น้องค่ะ คันมันแข็งก็แสดงว่าเอาได้อยู่ คันขาวๆ สิก็ตัดออกเนาะค่ะ เพราะว่ามันถืกแดดนะคะ ในจุดที่เห็ด แต่เห็ดบ่ได้เสียนะคะ เห็ดมันถูกแดดส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งมันอยู่ใต้หญ้านะคะ บ่นึกว่าเห็ดมันปูท้ายปีสิเยอะขนาดนี้ บ่ได้เข้ามาเบิ่งจักเทื่อนะคะ ต้อเคยเข้ามาเบิ่งเทื่อหนึ่งเห็นฮอยอันพวกเป็นประเทศอื่นเพิ่นมาเก็บ ต้อเลยบ่เข้ามาอีกจักเทื่อค่ะ เคยมากับสามีเทื่อหนึ่งอยู่ มื้อนี้ก็สิเอาเห็ดไปขายอีกคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ต้อก็สิบ่ได้พาชมบรรยากาศดอกเนาะค่ะ มื้อนี้จะเอาเห็ดไปขาย ไม่ได้ชมบรรยากาศที่ร้านนะคะ พาทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศไปสองรอบแล้วนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศไปร้านขายเห็ด เดี๋ยวต้อสิพาพี่น้องไปเบิ่งบ้านสวนว่าสามีต้อเฮ็ดปรับปรุงบ้านสวนได้หลายเติบไป เราจะได้ย้ายเข้าไปอยู่ที่นั่นก่อนปีใหม่นะคะพี่น้อง เราจะย้ายเข้าไปอยู่ แต่สิบ่ทันได้แล้วนะคะ แต่ว่าสิย้ายเข้าไปอยู่ก่อน เพราะว่าคันบ่ย้ายไปอยู่ก่อน ต้อบ่มีเวลาสิไปเฮ็ดซอยเพิ่นนะคะ ก็สิเฮ็ดแต่ครัว ห้องน้ำ แล้วก็ห้องนอนนะคะ หลังจากนั้นห้องรับแขกห้องหยังสิก็บ่ทันได้เฮ็ดเนาะค่ะ ต้อก็สิไปคอยเฮ็ด เอาหม่องรับแขกเป็นหม่องไว้อาลัยของที่สิต้องปรับปรุงต่อไปเนาะค่ะ เพราะว่าจักหน่อยมันหนาว เฮ็ดข้างนอก เอาของไว้ข้างนอกบ่ได้เนาะจ้ะ บ้านข้างในนี่เราก็จะขายเนาะค่ะพี่น้อง บ้านในเมืองก็สิขาย แล้วก็ลูกชายหล่าเพิ่นก็สิไปอยู่แฟลต อยู่ลากันเฮดเป็นส่วนตัว เขาอายุ 18 ปีแล้วค่ะ เด็กที่นี่อายุ 18 ปี เขาไม่อยากอยู่กับครอบครัวนะคะ เขาอยากไปหาอยู่อิสระส่วนตัวของเขา อีกประมาณเดือนกว่าๆ เขาก็ได้แฟลตแล้วค่ะ จะได้แฟลตแล้วก็เขาก็จะย้ายไปอยู่แฟลต ส่วนเราสองคนก็จะย้ายไปอยู่ที่บ้านสวน อยู่ใกล้ๆ แม่ย่า โอ้ สิไปรบกับย่าอยู่พุ้นล่ะเด้อพี่น้องเอ้ย ต้อก็ได้ ไปรบกับย่าอยู่พุ้นล่ะ เว้าภาษากันบ่ค่อยฮู้เรื่องอะ ไปรบกัน จริงๆ บ่มีหยังดอกพี่น้อง เว้ากันบ่ค่อยฮู้เรื่อง ต้อบ่ได้เก่งภาษาเนาะค่ะ ต้อบ่ได้เก่งภาษาสวีเดน ป่าเห็ดเหลือง ป่าน้ำตกจ้ะพี่น้อง ฟังเสียงน้ำตกจ้ะ โอ้ ทุกคน <coughs> คุณค่ะ เห็ดเต็มเลย เบิ่งค่ะทุกคนค่ะ ดงเห็ด ดงเห็ดเหลืองของเราค่ะทุกคน อะไรจะขนาดนั้น ต่อต้องเหยากองไว้อย่างเดียวเนาะค่ะ มันนี่ คือสิบ่ได้ปัดให้ทุกคนเบิ่งดอกนะจ๊ะ ต่อรีบเร่งได้เวลาสิกลับบ้านแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ได้เวลาจะกลับบ้านแล้ว หมานอีกแล้วค่ะมื้อนี้ บ่หมานเห็ดหนึ่งกับหมานเห็ดหนึ่งแล้วเนาะค่ะพี่น้อง พู้นทางพู้นก็เหลืองเต็มอยู่ค่ะ พู้น เอ้ย เก็บไปแล้วก็ไม่กดกล้อง ยังดีนะที่ยังได้อยู่ค่ะ มีส่วนได้ส่วนเสียก็เยอะ ส่วนได้กะเคิ่งต่อเคิ่งเหรอคะ เบิ่งแล้วนะจ๊ะ เพราะว่ามันแห้ง มันแห้งแล้วมันขอบมันนั่นขาวนะคะพี่น้อง ดูแล้วก็คงครึ่งต่อครึ่ง ต่อก็สิเก็บกอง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 ไว้จั่งสิมานำนั่งปัดทีหลังเนาะจ๊ะ เก็บเห็ดนี่แล้วต่อก็สิไปหาเอาเห็ดทัดจักกะตา แล้วต่อก็สิไปหารถดอกจ้ะพี่น้อง เห็นแสงแดดแล้วจ้ะบัดนี้ มีแสงแดดมาจักหน่อยก็ยังดีใจเนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดก็หลายเด้พี่น้อง บ่แม่นน้อยๆ เด้พุ้นน่ะ เป็นคลองไปพุ้นน่ะจ้ะ ยังทันได้ใกล้เบิดเด้พี่น้อง ยังเห็นอีกข้างหน้าเป็นแถวอยู่ดิ มันก็สิทำความสะอาดยากจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าหน้านี้ เห็ดแม่พี่น้อง กลุ่มข้างหน้าก็อีกใหญ่เติบอยู่พี่น้อง กลุ่มข้างหน้า